สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจัดโครงการสร้างบุคลากรต้นแบบ Talented อาชีพนักเขียนบทมืออาชีพ โดยหลักสูตรแรกได้คัดเลือกผู้ที่มีผลงานโดดเด่น สี่สิบ คน ได้ฝึกอบรมตามมาตรฐานอาชีพนักเขียนบทระดับ สี่ จากนั้นคัดเหลือ สิบห้า คน เข้าอบรมในหลักสูตรที่ สอง พัฒนาบทและเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายลิขสิทธิ์ของนักเขียน ที่สอดคล้องกับรายละเอียดของมาตรฐานอาชีพนักเขียนบทระดับ ห้า โดยผู้เข้าอบรมได้รับฟังเทคนิคประสบการณ์และไอเดีย พร้อมทั้งได้ฝึกการนำเสนอผลงาน pitching และร่วมเวิร์กช็อปกับนักเขียนและโปรดิวเซอร์ที่คร่ำหวอดในแวดวงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่มาเป็นวิทยากรและให้คำแนะนำในการพัฒนาผลงานอย่างเข้มข้นตลอดหนึ่งสัปดาห์ ผลจากการติวเข้มตลอดหลักสูตร คณะกรรมการได้คัดเลือกผู้เข้ารอบ ห้า คนสุดท้าย เพื่อจับมือพัฒนาบทร่วมกับ script doctor แบบตัวต่อตัว เพื่อนำเสนอผลงานในรอบสุดท้าย สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ด้านนางสาวจุลดามีจุล ผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เชื่อมั่น โครงการนี้จะสร้าง passion ในการสร้างสรรค์ผลงาน ต่อยอดพัฒนาตนเองของนักเขียนหน้าใหม่ และผู้ที่มีประสบการณ์ แต่ยังขาดความมั่นใจ และหวังว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการป้อนนักเขียนบทที่มีศักยภาพเข้าสู่อุตสาหกรรมบันเทิงได้มากยิ่งขึ้น
สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยก็คือการ training การเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่นะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่มีทำอาชีพนี้อยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถใช้ช่องทางนี้ให้กับตัวเองเติบโตในอาชีพต่อไปได้ค่ะ แต่ว่าแน่นอนว่าสถาบันวิชาชีพเราจะเดินต่อนะคะในกลุ่มอาชีพเหล่านี้ที่เป็นพลังสำคัญในการที่จะนำเอาคอนเทนต์ดีๆ ที่ประเทศไทยมีอยู่แล้วเนี่ยไปสู่การถ่ายทอดในเวทีต่างๆ ผ่านอุตสาหกรรมบันเทิง ก็หวังว่าในปี หกเก้า แล้วก็ปีถัดไปเราสามารถที่จะขยายฐานของอาชีพที่เกี่ยวข้องเหล่านี้เนี่ยออกไปได้นะคะด้วยด้วยมาตรฐานอาชีพที่เรามีอยู่ในมือค่ะ